สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ Chatbot ที่มีชื่อว่า S.Japan ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันทำให้เราต้องใช้บริการร้านค้าร้านอาหารในรูปแบบออนไลน์ แทนที่จะไปสั่งหน้าร้านตามปกติ ดังนั้นพวกเราจึงจัดทำ Chatbot ขึ้นมา เพื่อให้บริการลูกค้าในรูปแบบออนไลน์หรือ Delivery เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ ในส่วนวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการใช้โปรแกรม DialogFlow สอง เพื่อพัฒนา Chatbot ให้ใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ และสร้างความสะดวกสบายในการบริการให้กับร้านอาหาร และผู้ใช้บริการค่ะ วิธีการใช้ DialogFlow นะคะ เราจะทำการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมา โดยพิมพ์หา DialogFlow หลังจากนั้นทำการล็อกอิน DialogFlow ด้วยบัญชีของ Google ค่ะ
กดที่ Create Agent เพื่อทำการสร้าง Chatbot จากนั้นใส่ชื่อ Chatbot ในหัวข้อ Agent Name ใส่ภาษาตั้งต้นที่รับรองในหัวข้อ Default Language เลือกโซนเวลาในหัวข้อ Default Time Zone เมื่อเรียบร้อยแล้วกด Create เพื่อสร้าง Agent ของ Chatbot ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนการตอบกลับข้อความใน DialogFlow เริ่มจากการสร้าง Chatbot คือ สร้าง Intent โดยการกดที่ Create Intent และตั้งชื่อ Intent ที่เกี่ยวกับคำถามของผู้ใช้งาน จากนั้นทำ Intent ที่ใส่ keyword ของผู้ถาม เพื่อให้ตัวบอทเข้าใจในคำถามหรือบทสนทนาต่างๆ ที่สามารถสื่อถึง Intent ได้ค่ะ
ในกรณีบาง Intent ที่มีการใช้ Content จะช่วยควบคุมคำถามที่เป็นคำถามต่อเนื่องกัน หรือเกี่ยวเนื่องกันเพื่อไม่ให้บอทสับสน และนำทางบอทตอบคำถามได้ต่อเนื่องมากที่สุด ขั้นตอนการทดสอบการคุยกับบอท ลองทดสอบการใช้งานสามารถทดสอบได้ผ่านกล่องสนทนาที่อยู่ด้านขวา ที่ช่อง Try it now แล้วกด Enter จากนั้นบอทจะทำการตอบกลับมาเช่น พิมพ์ว่าขอเป็นแซลมอนเทมากิ บอทจะตอบกลับมาตามที่เราตั้งค่าไว้ใน Response ขั้นตอนการเทรน Chatbot ด้วย DialogFlow คลิกที่รูปเฟืองด้านซ้ายมือ คลิกที่หัวข้อ เอ็ม แอล Setting แล้วคลิกคำว่า Train เพื่อให้เรียนรู้ Intent ใหม่ที่สร้าง ขั้นตอนการจัดกลุ่ม กลุ่มคำหรือประโยคเพื่อให้บอทเข้าใจคำศัพท์มากขึ้น สร้าง Entity คลิก Create Entity เครื่องหมายบวก ตั้งชื่อประเภท Entity เพื่อให้บอทรู้จักคำศัพท์ที่เป็นคำพ้องความหมาย หรือคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เรียกต่างกัน
หลังจากนั้นนะคะทำการกด Save และทำการ train โดยสามารถคัดกรองได้ว่าคำนี้เป็นคำประเภทอะไร คลิกที่เมนู Integration นะเพื่อเปิดการทำงานของแอปพลิเคชัน ไลน์ นำข้อมูลใน ไลน์ Developer มากรอกก็สามารถเชื่อมต่อ ไลน์ Chatbot เข้ากับ DialogFlow ได้ค่ะ
จากนั้นก็การเพิ่มรูปลงใน DialogFlow นะครับนำโค้ดมาใส่ในช่อง Custom Payload ที่ DialogFlow ของ Intent ที่ต้องการ แล้วก็จะเป็นหน้าเมนูให้เห็นครับ
ขั้นตอนการเชื่อมต่อ ไลน์ Chatbot ใน DialogFlow ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ไลน์ Developer เพื่อสร้างช่องทางที่จะเชื่อมต่อ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บแล้ว จะมีให้กดล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ และเมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ จะมาที่หน้าแรกให้คลิกปุ่ม Create New Provider สร้าง User ไลน์ ของสำหรับบอทนะคะ ต่อไปให้ตั้งชื่อ Provider และคลิกปุ่ม Create เพื่อสร้าง Provider ค่ะ จะแสดง list Provider ทั้งหมดของเรานะคะ ให้คลิกเลือก Create Channel ที่ Messaging เอ พี ไอ แล้วก็คลิกปุ่ม Create Channel ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะให้เรากรอก App Name App Description Email และใส่ App Icon ของบอท จากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากด Confirm ได้เลยค่ะ ต่อไปนำข้อมูลที่อยู่ใน ไลน์ Developer มากรอกให้ครบที่กำหนดนะคะ เพื่อเชื่อมต่อ ไลน์ Chatbot เข้าสู่ DialogFlow ค่ะ เริ่มจากการใส่ Channel ไอ ดี และ Channel Secret ก่อนค่ะ และนำ Channel Access Token นะคะ ใน ไลน์ ไปกรอกใน DialogFlow จากนั้นก็กด Start นะคะ จากนั้นนำ Webhook ยู อาร์ แอล จาก DialogFlow นะคะ ใส่ใน ไลน์ โดยการกด Edit นะคะ จากนั้นก็กด Update ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างบทสนทนา ไลน์ บอทของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของ ไลน์ เรานะคะ ชื่อว่า S.Japan นะคะ สามารถเข้าไปลองใช้งานได้ค่ะ นี่ก็เป็นชื่อสมาชิกกลุ่มนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ